สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนมาทำ ป่นปลาทู หรือภาคกลางเขาเรียกว่าน้ำพริกปลาทูนะคะเพื่อนๆ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า อย่างแรกก็จะมีปลาทู เจนนี่นำไปย่างแล้วนะคะ แล้วก็แกะเอาก้างออกเนาะ แล้วก็พริกจินดาเขียวแดง หรือถ้าเขาไม่มีสีเขียวก็ใช้สีแดงหมดเลยก็ได้นะคะ กระเทียมจีน และหอมแดง แต่ถ้าใครมีกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมไทยนะคะ ต้นหอมผักชีซอยรวมกันนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำมะนาว น้ำเปล่าต้มสุก ผงชูรส ถ้าใครไม่ทานให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งส่วนผสม ไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มาจ้ามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมา คั่วพริกกับหอมแดงกับกระเทียมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆในการคั่วเนาะ เจนก็เปิดเตาใช้ไฟอ่อนจ้า แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ ที่เราคั่วไฟอ่อนเพราะว่าเขาจะได้สุกทั่วถึงกันเนาะ แล้วก็ที่ใส่น้ำเปล่าลงไป เพราะว่าเขาจะได้สุกง่ายๆค่ะ เราก็ทำการคั่วไปเรื่อยๆนะคะ พอเจนนี่คั่วมาสักพักนะคะ น้ำเขาก็จะแห้งเนาะ แต่เราก็ทำการคั่วต่อไปเรื่อยๆค่ะ คั่วจนเขาสุกนะคะ พอเราคั่วพริกกับกระเทียมหอมแดงสุกได้ประมาณนี้ เราก็ พอแล้วนะคะเพื่อนๆปิดไฟแล้วก็นำไปตำเลยค่ะ เราก็ทำการตำในขณะที่เขาร้อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆเขาจะได้ตำแหลกง่ายเนาะ แต่ระวังเขากระเด็นเข้าตานะคะ โดยตำให้แหลกเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราตำส่วนผสมแหลกละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ใส่ปลาทูลงไปตำนะคะ เราก็ใส่ปลาทูที่เราแกะก้างออกลงไปตำรวมกันเลยค่ะ พอเราตำปลาทูแหลกแล้วก็ส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ ต่อไปเราก็ทำการปรุงเลยค่ะ เจนนี่ก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาจ้า เราก็ทำการผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เราจะทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะกระเด็นนะคะ อาจจะกระเด็นเข้าตาได้เนาะ พอเครื่องปรุงเข้ากันดีกับส่วนผสมในครกเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปจ้า แล้วทำการคนนิดหน่อย ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปเลยค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำต้มสุกเจนนี่ก็จะใช้ทัพพีช่วยนะคะ ในการคนให้ส่วนผสมเข้ากันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ตำเขาอาจจะกระเด็นเข้าตาได้ค่ะ เราต้องคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้เราก็ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆหน้าตาของน้ำพริกปลาทูของเราเจนนี่ได้ทำการ โรยต้นหอมแล้วก็ผักชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จัดใส่จานจะมีผักต้ม แล้วก็ ผักสดนะคะ แล้วทานแล้วเราก็จะทานกับไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ไข่ต้มยางมะตูมแบบเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ เพื่อนๆสามารถลองทำตามได้นะคะ รับรองว่าอร่อยถูกปากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่เนาะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะคะ เจนนี่ขอตัวไปทาน ป่นปลาทูก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย